มาดูเส้นทางไฟ LDO สอง นะครับ ซึ่ง เราก็จะ อธิบาย ทั้ง สาม รุ่น ก็คือ iPhone สิบสาม สิบสาม Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max นะครับ ทั้ง สาม รุ่นนี้ ก็เกริ่นตรงนี้ไว้ก่อนเลยว่าจะมีโครงสร้างไฟเหมือนกัน นะครับ ตั้งแต่ไฟที่จ่ายออกมาจาก ไอ ซี Power นะ แล้วก็ ไปสิ้นสุดปลายทางที่ ไอ ซี Audio Codec นะครับ สามเส้นทางไฟนี้ สามรุ่นนี้จะมีโครงสร้างเหมือนกันเลย นะครับ แต่จะเริ่มต้นที่ iPhone สิบสาม ก่อน แล้วก็ ก็ขยับไปรุ่นที่สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ด้วยหลักการเดียวกัน โอเค คลิกเข้ามาที่ iPhone สิบสาม นะฮะ มาที่ภาคแอปพลิเคชัน มาไฟ LDO สอง นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมาโฟกัสในเบื้องต้นเลยก็คือ ตำแหน่งของ ไอ ซี นะ แล้วก็ จุดที่จะไป วิเคราะห์ เส้นทางนี้ นะครับ มาดูตรงนี้ก่อนเลยนะ นี่คือ ไอ ซี Power ผมจะล้อมกรอบตรงนี้ แล้วก็นี่คือ ไอ ซี Audio Codec รหัส ยู เจ็ดพันสาม ไอ ซี Power U รหัส ยู สามพันสามร้อย นะครับ ไอ ซี Audio Codec รหัส ยู เจ็ดพันแปดร้อย แล้วก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตแล้วว่า บอร์ดสองบอร์ดนี้ทานโทษ ไอ ซี สองตัวนี้อยู่ในบอร์ดเดียวกันแต่คนละฝั่ง นะ ผมก็ ขอเปรียบเทียบแบบนี้ให้ดูง่ายๆก่อนนะ อันนี้ถ้าเรามองมุมตัดหรือด้านด้านด้านขอบของ บอร์ดนะฮะ บอร์ดฝั่งนี้ บอร์ดด้านนี้ก็จะอยู่ฝั่งนี้ บอร์ดด้านนี้ก็จะอยู่ฝั่งนี้ นะ ก็คือสองบอร์ดเนี่ยที่เห็นเนี่ยสองภาพเนี่ยนะครับ สองจุดนี้คือบอร์ดเดียวกันแต่คนละหน้า นะ จุดหนึ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ถ้าไม่เอ่อถ้ายังไม่มีการแยกบอร์ด ก็คือตำแหน่งที่อยู่ใน interposer นะครับ หรือรอยต่อ ที่ประกบบอร์ดตรงจุดกลมๆนี้แหละนะ ถ้าถ้าเรายังไม่แยกบอร์ดเราจะไม่เห็นอะไร เราจะไม่เห็น ไอ ซี Audio Codec ตัวนี้ ยู เจ็ดพันแปด นะครับ แต่ก็ ยังมีจุดหนึ่งที่โชคดีที่ สำหรับงานวิเคราะห์ เพราะเขายัง มี C นะออกแบบให้มี C filter หรือ C กรองไฟอยู่ด้านนอกนะครับซึ่งอยู่ด้านเดียวกับ connector อันนี้หาจุดนี้ได้ไม่ยากเนาะเพราะว่า เพราะว่าเเราสามารถใช้เครื่องมือมาวิเคราะห์ตรงจุดนี้ได้ที่หัว C ตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นการวัดค่าไดโอดวัดค่าความต้านทานการใช้ เอส เอ็ม บี ซี วัดเทียบบอร์ด นะครับ หรือการใช้ Component Tester หรือเครื่องมือใดๆก็แล้วแต่ที่ จะทำให้เห็นความ แตกต่างหรือเข้าถึงปัญหา โดยเฉพาะเรากำลังเรียนเรื่องเส้นทางไฟสิ่งเหล่านี้มันมีแน่นอนนะครับคือไม่ว่าจะเป็น C short ในลายนี้ หรือลายขาด นะครับอาจจะใช้มิเตอร์วัดแล้วขึ้น โอ แอล เนาะหรือ อาจจะ วัดแล้วค่าความต้านทานมันเปลี่ยนค่าไดโอดเปลี่ยนแปลงไป อะไรประมาณนี้นะครับที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเส้นนี้ กับขา ไอ ซี ตัวนี้ นะครับนี่คือเงื่อนไขที่เรา พอจะวิเคราะห์ตรงนี้ได้ เนาะแต่นะฮะ สิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลย คือไดแกรม นะครับเพราะไดแกรมเนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องราวที่มาที่ไปของไฟนี้อย่างละเอียดมากขึ้น นะแล้วก็ยืนยันนะครับว่าไดแกรมที่เห็นเนี่ยเป็นไดแกรมเดียว จะว่าแล้วก็เป็นไดแกรมไดแกรมเดียวในโลกก็ว่าได้ นะครับที่ มองเห็นเส้นทางตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเรียกว่า เห็นต้นกำเนิดของไฟที่เรากำลังเรียนอยู่เลยเนาะอ่ะเรามาสังเกตตรงนี้นะครับใน กรอบนี้คือ ไอ ซี Power ยู สามพันสาม นะสังเกตนะฮะว่า ตัวที่ผมอักษรที่ผมกำกับไว้เนี่ย แอล หนึ่ง แอล สอง พวกนี้คือ LDO หนึ่ง LDO สอง นะครับเรากำลังเรียนไฟนี้อยู่ พี พี หนึ่ง วี แปด เนาะแน่นอนนะฮะไฟนี้เนี่ยคือ แรงดันไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์นะครับ หนึ่ง วี แปด หนึ่งจุดแปด โวลต์แล้วก็ มีคำว่ากำกับมีกำกำกับไว้ว่า audio เนาะก็ แน่นอนฮะ audio นี่ก็คือเสียงอยู่แล้วนะซึ่งแปลว่าเสียง audio ก็แปลว่าเสียงเนาะแล้วไฟนี้นะครับสังเกตแถบเนาะเวลาเข้ามาดูในไดแกรมให้สังเกตแถบสีแดงที่คลุมทึบเส้น เส้นทางของไฟนะ เราก็กวาดสายตามาหา อ่ะก็มาเจอเส้นทางนี้ซึ่งชื่อเดียวกันนะครับ วิ่งเข้าไปใน ไอ ซี Audio Codec อยู่ เจ็ดพันแปดร้อย แต่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะทุกอย่างนะครับ เวลาเราเข้ามางานเรียนรู้งานซ่อมมือถือเราต้องสังเกตด้วยว่า ไอ ซี แต่ละตัวจะมีไฟเข้ามากน้อยแตกต่างกันนะครับ อย่าง ไอ ซี ตัวนี้ เนาะ ไอ ซี Audio Codec ตัวนี้นะฮะ มันก็จะมีไฟที่เรากำลังเรียนอยู่เข้าไปแล้วหนึ่งจุดนะฮะ ก็ยังมีไฟเข้ามาอีกจุดหนึ่ง ก็ยังมีไฟอีกจุดหนึ่งที่เข้ามา และก็อีกจุดหนึ่งอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราดูตามที่ผมวงกลมล้อมขาของเส้นทางไฟเข้าเนี่ย จะสังเกตว่ามันมีถึง สี่ จุดเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นไฟที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้ ถึงแม้ว่าไฟนี้ไม่มีปัญหานะ สมมุติว่าไม่มีปัญหาไฟเข้ามาปกติ แต่ถ้าไฟอื่นไม่เข้ามา Audio Codec ซึ่งเป็น ไอ ซี ที่ถอดรหัสเสียง นะครับ ถอดรหัสเสียง อันนี้สามารถเข้าไปดูได้นะ เข้าไปดูได้นะครับ ในกลุ่ม วิดีโอตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวผม ผมขออนุญาตข้ามไปเลยนิดหนึ่งนะครับ จำเป็นต้องให้เรา เอ่อ ทำความเข้าใจตรงนี้ ตรงนี้นะสำคัญมากๆนะครับ ผมกำลังพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับไฟเลี้ยงระบบเสียงนะ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะ เข้าไปดูหรือ มันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะฮะ แต่อยากจะรู้เรื่องราวของระบบเสียงก็มาที่ วิดีโอพื้นฐาน อ่ะ ย้อนกลับไปใหม่เนาะ พอเข้ามาใน One Click นะครับ ในหัวข้อ iPhone นะครับ มาที่วิดีโอพื้นฐานและขั้นสูง มาพื้นฐานนะครับ พื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ นะฮะ มาที่ กรอบสีม่วงนี้นะ นำมาชี้ก็ปรากฏกรอบสีม่วงนี้คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ บนโทรศัพท์มือถือ อ่ะ คลิกหนึ่งครั้ง นะครับ ก็จะปรากฏภาพ background นี้ขึ้นมา เนาะ รายละเอียดจะบอกไว้ว่าให้เรานำเมาส์มาชี้ที่ปุ่ม Extra นะ อ่ะ ผมพูด ผมได้มีคำอธิบายเป็นวิดีโอ เอ ไอ นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องราวของ ไอ ทู เอส หลักการของระบบเสียง นะครับ อ่ะ ตัวนี้เนาะ เราก็คลิกเข้าไปก็จะเป็นวิดีโอ เอ ไอ
My name's Ramisha
อ่ะ อาจจะ
Satar.
เจอ
When I see a found object that I know I want to use in my art, I see the whole world.
พื้นที่โฆษณา นะครับถ้า ถ้าเราไม่ ได้เอ่อ เราไม่ได้เปิดบริการที่เป็นแบบพรีเมียม
เคยลองนึกภาพตามไหมคะว่าเสียงที่เราพูดออกไปเนี่ย
นะฮะ
มันเดินทางหายเข้าไปในสมาร์ทโฟนของเราได้ยังไง
อ่าแล้วเรากำลังพูดถึง Audio Codec ตัวนี้
จากแค่คลื่นอากาศ ที่เรามองไม่เห็น
ก็ อันนี้นะเราสามารถเข้ามาดูในส่วนของปุ่ม Extra นี้ทุกเรื่องราวนะครับ นะมีอะไรใหม่ๆเนี่ยผมอัปเดตตรงจุดนี้เสมอนะ รวมทั้งที่มาที่ไปของไฟ แอล ดี โอ ก็มีนะครับควรจะดูตรงนี้ก่อนเนาะจะดูกี่ครั้งก็แล้วแต่หรือจะดูแค่ครั้งเดียวแล้วเข้าใจก็ก้าวข้ามไปเลย นะครับเนี่ยที่มาที่ไปของไฟ แอล ดี โอ ก็จะอยู่ตรงตรงนี้ อ่าเนี่ยการทำงานของ การทำงานของไฟ แอล ดี โอ นะครับอ่ะก็ อันนี้ควรจะเข้ามาดูจะได้เข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายมากขึ้น ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ที่ผมเกริ่นไว้นะฮะว่า ไฟที่เรากำลังเรียนอยู่นี้มีที่มาที่ไปเนาะสังเกตนะครับให้เราสังเกตแล้ว ว่าตรงนี้จะเป็นเส้นประ นะครับเส้นประสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ เส้นประนี้ จะบอกว่า นี่คือเส้นทางไฟ แอล ดี โอ นะครับตอนนี้เรากำลังพูดถึง แอล ดี โอ สอง เพราะฉะนั้น แอล ดี โอ สอง นะจะมีจุดกำเนิดมาจาก วี ดี ดี Boost นะแต่ในความเป็นจริง วี ดี ดี Boost เนี่ยนะจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต้องมีไฟ วี ดี ดี Main ซึ่งเป็นเส้นสีส้มจ่ายเข้ามาใน ไอ ซี Step Up นะครับทำให้ เอ่อ ไอ ซี ยู สี่พันสาม สามารถผลิตไฟ วี ดี ดี Boost จ่ายให้กับ ไอ ซี Power แน่นอนนะฮะการจ่ายให้กับ ไอ ซี Power นี่มันต้องมีวัตถุประสงค์ นะครับรู้ไหมฮะว่า วี ดี ดี Boost เนี่ยนะเป็นจุดกำเนิดของไฟ แอล ดี โอ หนึ่ง แอล ดี โอ สอง แอล ดี โอ ห้า แอล ดี โอ เจ็ด แอล ดี โอ สิบ และก็ แอล ดี โอ สิบสาม ซึ่งหนึ่งในไฟสำคัญมากๆนะครับที่มีจุดกำเนิดมาจาก แอล ดี โอ Boost อ่ะทางโน้น วี ดี ดี Boost ก็คือ แอล ดี โอ ห้า ซึ่ง แอล ดี โอ ห้า จะเป็นไฟเลี้ยงแนน อันนี้หลายคนไม่เคยทราบนะครับเพราะว่า ไม่ได้ดูรายละเอียดคือไม่มีใครทำรายละเอียดแบบนี้ให้เราได้เห็นที่มาที่ไป เนาะแต่ในความเป็นจริง วี ดี ดี Main ที่เป็นจุดกำเนิดของ วี ดี ดี Boost ก็มีจุดกำเนิดมาจากไฟหลักเลยเนาะแหล่งพลังงานหลักก็คือแบตเตอรี่นั่นเองเพราะฉะนั้นมันจะเป็น step เป็นทอดๆมาจนถึงปลายทางที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้ นะครับนี่คือเงื่อนไขของไฟที่ เราสามารถเข้ามา เอ่อเรียนรู้แล้วก็ ถ้า วี ดี ดี Boost สมมุติว่าเราวัดแล้ว วี ดี ดี Boost ไม่ทำงานเนาะไม่มีไฟ มาซึ่ง วี ดี ดี Boost เนี่ยเป็นไฟที่สามารถวัดได้เลยถ้ามีการจ่ายไฟผ่าน supply เข้าไปในเครื่องหรือว่าจ่ายไฟผ่านแบตเตอรี่เข้าไปในเครื่อง แต่ถ้า วี ดี ดี Boost ไม่ทำงานก็ต้องย้อนกลับไปดู วี ดี ดี Main แต่ถ้า วี ดี ดี Main ไม่ทำงาน อันนั้นก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักของ main ละนะฮะเพราะว่ามีชื่อคำว่า main ปรากฏอยู่นะครับ main หลักละแต่ก็ อย่าลืมว่าต้องดูเรื่องของ supply ที่จ่ายให้กับ ตัวเครื่องด้วยนะครับจ่ายไฟหลักให้ตัวเครื่องรวมทั้ง แบตเตอรี่ด้วยว่ามันมีไฟเพียงพอหรือเปล่าอย่างน้อยก็ต้องมีไฟสามโวลต์ขึ้น สามจุดสาม โวลต์ขึ้นไป นะครับ อ่ะนี่คือเงื่อนไขที่จะทำให้เราได้ ทำความเข้าใจว่า แอล ดี โอ มีความสำคัญยังไงนะครับระบบเสียงมีความสำคัญมากๆนะครับมีความสำคัญมากๆเลย อ่ะโอเค เนาะนี่คือ รายละเอียดตรงนี้ทีนี้นะครับในจุดต่างๆที่ผมทำไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เส้นทางของการ ดูจุดวัดไฟนะไดแกรมและก็ยังมีในส่วนของวงจรหรือ schematic นะครับ อันนี้ก็ทำไว้อย่างละเอียดนะก็ วงจรนะครับจริงๆแล้วมันมีร้อยกว่าหน้านะแต่ผมไม่จำเป็นต้องเอาร้อยกว่าหน้าที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ แอล ดี โอ สอง มาวางไว้เพราะฉะนั้นผมจะ ตัด นะครับหรือ แยกวงจรออกมานะ ให้เหลือแค่ เส้นทางที่เกี่ยวกับ Audio เท่านั้นนะครับเส้นทางที่เกี่ยวกับ เอ่อ แอล ดี โอ สอง เท่านั้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นจุดกำเนิดของ แอล ดี โอ สอง แน่นอนนะผมก็ยังทำเส้นทางตรงนี้ตรงนี้คือ ไอ ซี Power นะอยู่ สามพันสามร้อย ซึ่งใน ไอ ซี Power มันจะมีจุดกำกับไว้ว่า Input นะครับ Input ก็คือ เส้นทางเข้า Output นะ Output ก็คือเส้นทางออกซึ่ง Output นี้จะเป็นเส้นทางออกของไฟ แอล ดี โอ แล้วก็ Buck Switch นะครับ Buck Switch Buck Switch ก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะกลุ่มนี้ก็จะเป็นไฟออกเหมือนกัน แต่แน่นอนนะฝั่งขวานี้จะต้องเป็นไฟที่ออกทั้งหมดฝั่งซ้ายจะเป็นไฟเข้า เรากำลังพูดถึงไฟ แอล ดี โอ สอง เพราะฉะนั้นจุดกำเนิดของ แอล ดี โอ สอง นะจุดกำเนิดนะครับ ก็จะมาจาก วี ดี ดี Boost วิ่งเข้ามา เนาะแล้วก็ จ่ายออกไป นะครับ จ่ายออกไปตรงขาเส้นนี้ เห็นไหมผมจะทำเส้นประไว้ให้เห็นว่า นี่คือขาเข้า นะแล้วก็จะต้อง ผลของขาเข้าเนี่ยนะจะส่งผลให้ขาออกทำงานได้เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นเลยว่าแต่ละเส้นทางเนี่ยมันจะมีทั้งไฟ วี ดี Boost เข้ามา วี ดี ดี Main เข้ามาหรือไฟที่มาจากบัค นะครับอะไรต่างๆตรงนี้อ่ะ ก็เป็นการเรียนรู้วงจรไปด้วย นะ โอเค นี่คือ จุดหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญเกี่ยวกับเกี่ยวกับระบบเสียง แต่ก็ไม่ใช่เฉพาะ iPhone สิบสาม อย่างเดียวเนาะเพราะว่า สิบสาม Pro ก็มีเงื่อนไขนี้ นะครับ มาดู สิบสาม Pro กันบ้าง อันนี้จะเป็นภาพบอร์ดจริงนะ ไม่ใช่กราฟิก ไฟจะออกไปยัง ไอ ซี Audio Codec ที่ขา เอช หก นะครับ H S นะ H ฮ่องกง เอช หก นะครับ อ่ะ ตำแหน่งนี้นะ ไอ ซี Power กับ Audio Codec ก็อยู่คนละฝั่งกัน แต่อยู่ในบอร์ดเดียวกัน นะครับ กลับกันเนาะกลับกันตรง iPhone สิบสาม ไอ ซี Power จะอยู่ ด้านที่เป็น Connector ไอ ซี Audio Codec จะอยู่ด้านที่เป็น ด้านที่อยู่ในชั้นของ ในฝั่งของ Interposer แต่พอมา iPhone สิบสาม Pro ไอ ซี Audio Codec มาอยู่ในส่วนของ ด้านที่เป็น Connector แต่สังเกตนะฮะว่ามันมีซิงค์ครอบอยู่ เพราะฉะนั้น จุดเดียวที่เราสามารถวัดไฟได้ก็คือที่ C ตัวนี้ นะครับที่ C ตัวนี้ ดังนั้นถ้าเราจะวิเคราะห์เส้นทางนี้กรณีที่ Audio เสียงไม่ทำงานนะครับ ซึ่งแน่นอน ไอ ซี Audio Codec เนี่ยมันมี ผลตั้งแต่เสียงที่พูดเข้าไป การประมวลผล เสียงที่เกิดจากที่ทำให้สามารถโทรศัพท์สามารถบันทึกเสียงได้ นะครับ เสียงของการสั่งงานด้วย Siri หรือ เสียงของวิดีโอต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียล TikTok Facebook Line อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับระบบเสียง รวมทั้งการควบคุมการขยายเสียง แต่มันไม่ใช่ ไอ ซี ขยายเสียงนะครับ มันไปควบคุมไอการ ไอ ซี ขยายเสียงและ พวกชุดแอป Taptic Engine หรือมอเตอร์สั่นสะเทือนด้วย นะ ไอ ซี ตัวนี้จะถือว่าเป็นหัวใจหลักของระบบเสียงเลย หรือการถอดรหัสเสียง ให้เป็น ไอ ทู เอส นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ล้วนแล้วแต่มีความ เกี่ยวข้องกับที่ผมกล่าวถึงทั้งหมดนะอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรุ่น iPhone สิบสาม Pro นะเราก็จะมา วิเคราะห์ตรงจุดนี้ด้วยเครื่องมือที่ผมกล่าวถึงในเบื้องต้นแล้วนะโอเค เงื่อนไขก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ถ้าเข้าใจจุดนี้และวงจรและไดอะแกรมก็สามารถใช้ร่วมกันได้ในส่วนของ เอ่อตั้งแต่ สิบสาม จนถึง สิบสาม Pro Max นะ อ่ะมาดู ข้ามรุ่นมาที่ สิบสาม Pro Max นะครับใน แอล ดี โอ เดียวกัน สิบสาม กับ สิบสาม Pro อ่ะ สิบสาม Pro นะครับ ย้ำนะ สิบสาม Pro กับ สิบสาม Pro Max เนี่ย โครงสร้างบอร์ดใกล้เคียงกัน และตำแหน่งของการวางอุปกรณ์ ก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ ตรง C ตรงนี้ถ้าเราไม่แยกบอร์ดเราวัดไม่ได้นะครับ นะ ถ้าเราไม่เปิด ยกยก ใช้ลมร้อนแยกบอร์ดออกมาหรือตัวอุปกรณ์แยกบอร์ดเนี่ยนะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันแยกบอร์ดออกจากกันระหว่างบอร์ดบนกับบอร์ดล่างเนี่ยเราจะมา test ตรงนี้ไม่ได้ นะครับ แต่ เราก็สามารถ test ที่ C ตรงนี้ได้เนาะจริงๆตรงนี้ก็มี sink ครอบนะครับแต่ในภาพกราฟิกนี้เขาไม่เอาขอบของ sink มาให้เราเห็น เวลาใครอยู่ตรงบอร์ดจริงก็จะเห็นนะ เทียบจาก ไอโฟน สิบสาม Pro ได้นะฮะตำแหน่งพวกขอบ sink ต่างๆนะอ่ะก็เงื่อนไขเดียวกันหลักการเดียวกัน เพียงแต่ว่ารูปร่างของบอร์ดแตกต่างกัน นะแต่ที่มาที่ไปของไฟ รวมทั้งวงจรและไดอะแกรมก็เหมือนกัน นะไฟนี้มีจุดกำเนิดมาจาก แอล ดี โอ สอง เนี่ยนะมีจุดกำเนิดมาจาก ไอ ซี ยู สี่พันสาม นะ คำว่ามีจุดกำเนิดนะย้ำสุดท้ายนะครับคำว่ามีจุดกำเนิดไม่ใช่ ยู สี่พันสาม จ่ายไฟให้ เอ่อ พี พี หนึ่ง วี แปด ผลิตไฟออกไปเลี้ยง ไอ ซี Audio Codec แต่ พี พี หนึ่ง วี แปด Audio จะทำงานได้เนี่ยต้องมีไฟเข้ามาใน ไอ ซี Power ก่อน ซึ่งก็จะผ่านวงจรภายใน นะครับซึ่ง มันเป็น sequence หรือ ลำดับหรือ step ของไฟในการจ่าย แอล ดี โอ ซึ่งแน่นอนฮะจะต้องมี เงื่อนไขของ ไอ ทู ซี มาควบคุม step ของการจ่ายไฟหรือรักษาแรงดันไฟให้พอเหมาะเช่น หนึ่งจุดแปด ตรงนี้ นะแล้วที่สำคัญเลยเนาะ ที่มาที่ไปของไฟเราก็ จะได้เห็นจากไดอะแกรมนี้นะครับโอเคสำหรับไฟนี้ก็ คงพอเข้าใจนะฮะเดี๋ยว วิดีโอนี้สิ้นสุดลงแล้วนะครับผมก็มีเสริมวิดีโอ เอ ไอ รวมทั้งไดแกรมอ่าโทษรวมทั้งสไลด์นะฮะอินโฟกราฟิกที่จะทำให้เราเข้าใจเส้นทางนี้ เนาะมี เอ ไอ พูดด้วยเสียงของ เอ ไอ ให้เราเข้าใจได้กระจ่างขึ้นอีกหนึ่ง step ด้วย นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะไปพบกับ แอล ดี โอ หน้าในคลิปถัดๆไป